การทำบาลานซ์ตะเกียบคืออะไรจำเป็นต้องทำแค่ไหน วันนี้เฮียเป้พาไปดูกันนะครับ ตะเกียบชุดนี้ผ่านการบาลานซ์ตะเกียบมาแล้ว ถ้าไม่บาลานซ์จะเป็นยังไงครับผม เดิมจักรยานคันนี้ ตะเกียบมาเป็นแบบนี้นะครับ ล้อติดตั้งเข้าไปแล้ว ยึดแกนดุมทั้งสองข้างตำแหน่งที่ดันสุดตะเกียบแล้ว ปัญหาทำให้ที่มันเกิดคือ ล้อมันเอียงแบบนี้ทำให้ ศูนย์ล้อมันเอียง นะครับ เมื่อรถเป็นแบบนี้ยางของคุณจะ กินยางเฉพาะด้านนี้เยอะกว่าอีกข้างหนึ่งและเบรกจะโยไปด้านซ้ายมือของรถ การตั้งศูนย์ล้อนะครับ มันจะดึงทั้งก้อนไปแต่ล้อยังเอียงเหมือนเดิมฉะนั้นคันนี้จึงต้อง balance ตะเกียบ เมื่อ balance แล้วมันจะเป๊ะแบบนี้ครับ เมื่อ balance ตะเกียบได้แล้ว ล้อจะตั้งตรงตั้งฉากแบบนี้นะครับ ทำให้ยางคุณใช้ได้เต็มหน้าปกติไม่กินซ้ายหรือขวา เบรกถ้าติดตั้งแล้ว มันจะได้ center พอดีนะครับจะไม่มีการโยออกไปขวาหรือซ้ายมากเกินไปในแต่ละข้าง นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถามว่าจำเป็นไหมจริงๆแล้วถ้าเกิดจักรยานมาแบบไม่ 100% ต้องทำนะครับสำหรับ My-80 Bike มาตรฐานเราคือต้องทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว balance ยังไงล่ะ ถ้าไม่แก้ที่ล้อหรือแก้ที่ล้อไม่ได้ต้องแก้ที่ตัว drop out ของตะเกียบนี้ครับ สองข้างบางครั้งถ้าเป็นเหล็กเนี่ยส่วนใหญ่การเชื่อมแล้วช่วงรอมันเย็นมันอาจจะมีการขยับได้นิดนึงทำให้ ศูนย์ทั้งสองข้างมันต่างกันนิดหน่อย แต่ด้วยล้อมีขนาดที่ใหญ่พอต่างกันนิดหน่อยจึงเห็นเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะครับ การ balance ตะเกียบก็คือทำให้สองข้างเนี่ย drop out ทั้งสองข้าง มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับแค่นั้นเองซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้การตะไบนั่นแหละหรือว่าเจียแต่งจนมันได้ศูนย์ 100% นั่นเองครับผม ทั้งนี้ที่นั้นการ balance ตะเกียบต้องดูด้วยว่าตะเกียบมีออฟเซ็ตเยอะไหมถ้ามีออฟเซ็ตเยอะมากบางทีการ balance อาจต้องไปแก้บ่าด้านบนด้วยครับผม ครับนี่คือ สิ่งที่เราบอกกับลูกค้าทุกท่านว่า รถของท่านต้องทำ balance ตะเกียบหรือไม่ทำแล้วมันเป็นยังไงไม่ทำมีปัญหาอะไรตามมาครับผม ก็ถ้าทุกท่านใส่ใจละเอียดจะทราบดีว่า รถที่ดีคือรถที่ศูนย์ตรงคุณจะใช้งานยางได้ 100% ปลอดภัยเบรกก็ทำงานได้เต็มที่ 100% เช่นกันครับผม ก็ จักรยานไม่ใช่แค่ขี่ได้ แต่ต้องขี่ได้ดีและปลอดภัย และ My-80 Bike ทำให้คุณได้ 100% แน่นอนครับผม ครบจบดีมาที่ My-80 Bike เฮเป้การันตีครับ